โหนะครับอ่ะจัดกันไปนะครับ คลิป unbox นะครับ แกะกล่องนะครับ แบตสำรองนะครับ หรือ power bank นะครับ Amway นะครับ ความจุ ห้าพัน นะครับ มาดูในกล่องมีอะไรบ้างชิบจัดเลยน้อยกล่องแล้วเหรอโอเค นี่ก็คู่มือชิบดีๆหมดเลยนะครับปุ๊บ อันนี้อะไรครับ อันนี้ก็ตัวเครื่องนะครับ Power bank นี่ความจุก็ห้าพันนะครับนี่มีสองสีนะฮะมีสีขาวกับสีทอง อันนี้ได้มาเป็นสีทองปึ๊บอ่าโอเค อันนี้ก็เป็นช่องเสียบนะครับ อันนี้ไว้เสียบชาร์จนะครับ อันนี้ไว้เสียบอืมชาร์จตัวเครื่อง อันนี้เอาไว้เสียบชาร์จกับ device เรานะครับ iPad iPhone โทรศัพท์ต่างๆ อันนี้ก็มีปุ่ม นี่ มีไฟแสดงด้วย เหลือเท่าไหร่ นี่เหลือสามจุดนะครับปึ๊บเขาบอกว่ามีไฟฉายด้วย กดไงอ่ะนะช่างมันนะปึ๊บโอเคมีอะไรอีก ในนี้อีกอันหนึ่งก็มีหมดแล้วนะอันนี้มีสาย เอาไว้สำหรับชาร์จไฟเข้าตัวเครื่องอันนี้นะครับ ก็เป็นไฟเท่าไหร่ เมื่อกี้นี้ห้า ห้าโวลต์ใช่ไหมเออโอเค ลองใช้ดู เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังโอ้สวยงามนะครับ น่าใช้ อืม ไม่มีขาย อ่าดูรายละเอียดกันสักนิดนึง มีอะไรบ้าง นี่ ชัดเจนนะครับ นี่ขนาดนะครับ หนัก หนึ่งร้อยสิบสาม กรัมนะครับ กว้าง เจ็ดสิบสาม มิล ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบสาม มิลนะ หนา แปด มิลนะ Made in China นะครับ กับโลก battery สำรองรุ่น เอ ดับเบิลยู ห้าพัน แอมเวย์ความจุ ห้าพัน นั่นเองนะครับ ประเภท ลิเธียมไอออนโพลิเมอร์ ช่วยยืดพลังงานให้สมาร์ทโฟนของคุณได้นานกว่าเดิม สามารถใช้งานได้กับ หลากหลายอุปกรณ์ทั้ง iPhone iPad และสมาร์ทโฟนรุ่นต่างๆ มีรูปทรงทันสมัย บางและเบากว่า battery สำรองทั่วไป พกพาสะดวกในทุกๆการเดินทางของคุณ มีไฟ แอล อี ดี บอกสถานะของ ปริมาณความจุไฟฟ้าที่เหลือในแบตสำรอง และมีโหมดไฟฉาย แอล อี ดี นะครับ ชื่อ ก็ทำมาใช้กัน นี่ขำๆ หาเล่น ยังไงวะ ไฟฉาย อ่า ได้แล้วกดค้าง ชื่อ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวแบบล่าท้าผี วันหลังนะครับ วันละปิดไงวะเนี่ย กดค้างอีกทีได้ไหม อ่า โอเค ยอดเยี่ยม ถือว่าใช้ได้นะครับ เราไปถอยสีขาวสักอันหนึ่ง โอเค พอแล้ว